สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ป้าออพาเพลินๆนะคะ มาออกกำลังกายกับป้าอออย่างเคยนะคะค่ะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานวันที่ 9 เมษายนนะคะป้าออก็ได้เผยแพร่นะคะ ที่ป้าออเรียกว่าเผยแพร่ก็เนื่องจากว่าป้าออได้ค้นพบวิธีการออกกำลังกายที่ไม่เคยมีใครออกมาก่อน และป้าออก็ได้ค้นพบด้วยตนเอง และก็ลองทำดูปรากฏว่ามันเกิดประโยชน์มาก ในเมื่อมันเกิดประโยชน์แล้วนะคะป้าออก็อยากที่จะแชร์ อยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าออก็จะ เพิ่มในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในรายละเอียดของวิธีการฝึกท่าที่ป้าออคิดค้นขึ้นนะคะ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดค้นเนี่ยนะคะ เราใช้แค่มือกับลำตัวนะคะ ด้วยวิธีการประกบมือ ปกติเราก็จะไปอย่างนี้ถูกไหมคะ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่อย่างนี้ แต่ของป้าออเนี่ยประกบค่ะ ประกบมือแล้วก็ยึดวนไว้ให้แน่นนะคะ เมื่อยึดแน่นแล้วนะคะ แขนเนี่ยเราก็ต้องตึงนะคะ ไม่งอนะคะ เราก็ตึงนะคะ เป็นการยืดส่วนนี้ เป็นการยืดส่วนนี้ ยืดลำแขนนะคะ แล้วก็ตั้งตรงนะคะ ตั้งเนี่ยตั้งฉากกับเนี่ยเขาเรียกอะไร ตั้งตรงแขนตั้งตรงอะค่ะ ไม่ตกนะคะ ตั้งฉากนะคะ ตั้งเป็นแนวตรงเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราออกกำลังกายนะคะ เราก็ไปเท่าที่เราไปได้ แต่แขนเหยียดนะคะ สมมุติว่าเราจะ คือการออกกำลังกายอย่างนี้ ป้าโอบอกว่ามันสั่งจิต คำว่าสั่งจิตก็หมายถึงว่าเราออกกำลังว่าเราจะสลักอะไร เราสลักเป็นตัวเลข1 เป็นเลข0 เป็นเลข9 เป็นเลข8 หรือเราจะสลักเป็นอักษร A B C ถึง Z หรือว่าเราสลักเป็นกอไก่ถึงฮอนกอะไรก็ได้ที่เราอยากสลัก เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายของป้าออในวันนี้เพื่อต้องการจะบอกว่า เราสลัก กลางอากาศ แขนของเรานี้เปรียบเสมือน ปากกา ปากกาพอเราเขียนมันต้องแข็งมันต้องตรงถูกไหมคะ มันไม่โค้งมันไม่ค่อยงอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแขนก็เหมือนกันค่ะ มันก็ต้องตึง และก็ฝ่ามือที่เราประกบกันนี้ค่ะ เปรียบเสมือนปลายปากกา เปรียบเสมือนปลายดินสอหรือปลายปากกานะคะ สมมติว่าเราจะเขียนเลข0เราก็หมุน นะคะ โดยเอาตรงนี้เป็นปลายปากกา แต่เทคนิคเพื่อที่จะให้เกิดการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นให้ทุกเราก็พยายามที่จะใช้เบื้องหน้าเราเนี่ยเป็นแผ่นกระดาษบนฟ้าเนี่ยค่ะ เป็นเปรียบเสมือนแผ่นกระดาษบนฟ้าเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนแผ่นกระดาษ แล้วเราก็ เขียนให้เต็มแผ่นกระดาษนั้นไม่ว่าเราจะเขียนตัวไหน แต่มันเขียนเสร็จมันก็ลอยหาย แล้วก็เราก็มีตัวอื่นเสกเข้ามาข้างหน้าอีกเขียนเสร็จนะคะ แล้วก็ลอยหายคำว่าเสกของป้าออก็คือเราคิดออกมาและเราก็เขียนตามคำสั่งที่เราคิด สมมุติว่าเราเขียนจะคิดเลข1นะคะ ตอนนี้ป้าออนั่งแต่จริงๆป้าออยืนแต่ต้องการที่จะพูดให้เข้าใจในรายละเอียดนะคะ เต็มหน้ากระดาษ เขียนเลข1เขียนเลข0ก็ให้มันเต็มหน้ากระดาษ หน้ากระดาษได้นี้ก็คือช่วงลำตัวเราเนี่ยค่ะ ที่มันมีรัศมีถึงปลายแขน ถึงปลายมือ นี่คือปลายปากกา ตรงนี้นะคะ คือปลายปากกา แล้วเราก็จะ กดลงไปแล้วเราลากมันลงมาให้สุด แต่ถ้าเราไปทางนี้เราก็ให้สุดเลยนะคะ เขียนตัวไหนก็ได้ให้มันสุด ตรงหน้าเรานี่แหละค่ะ ให้มันสุดตรงหน้าเรา ทีนี้ในการออกกำลังกายวันนี้ป้าออก็อยากจะเสริมว่าตัวใดที่เราเขียนไปแล้ว เราอาจจะเขียนกลับก็ได้ เพื่อที่จะให้ทั้งสองข้างมันได้เกิดการสมดุล หรือจะไม่กลับก็ไม่เป็นไร แต่ก็อยู่ที่ ใจของเราว่าอยากกลับหรือไม่กลับนะคะทำเดินหน้าพึดไปก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะแต่งเป็นประโยคสั้นๆ และเราก็เขียนไป เขียนไป เขียนไป เขียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราอาจจะมีบทความดีๆ แล้วเราก็เขียนไป เราก็เขียนโดยใช้กำลังกายปลายมือเรานี่แหละค่ะ เขียนไป อย่างเช่นป้าออจะเขียนว่าฉันรักเธอ ป้าออก็เขียนฉอชิงนะคะ เขียนฉอชิง เขียนฉอชิงมหันอากาศนอหนูโดยใช้รัศมีให้เต็มตัวเลยนะคะ ว่าฉันรักเธอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าออก็จะ ยืนนะคะ ยืนสลัก คำว่าฉันรักเธอทั้งร่าง
ก่อนบริหารร่างกายนะคะ ก็ผู้หญิงเราก็ความงามอะค่ะ <laughs> ความงามก็ปกพร่องไม่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีนะคะค่ะเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ใช้เครื่องสำอางกันเหมือนกันนะคะป้าออก็ นี่คือป้าออค่ะ นี่คือเซรั่ม ละออนะคะ เซรั่มละออ เซรั่มที่ช่วยในเรื่องของบำรุงผิวพรรณนะคะค่ะทุกคนก็รู้ว่าเซรั่มช่วยบำรุงผิวพรรณอย่างไรนะคะ ก็ขอเปิดตัวเซรั่มละออน สักอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ ขอเปิดตัวค่ะ เมื่อกลางเดือนมีนานี่เองเริ่มเปิดตัวนะคะ อาจจะไม่คุ้นหูตอนนี้ป้าออก็ออกมาโชว์บ่อยๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้คุ้นหูว่าอ๋อมันมีซีรั่มละออด้วยอีกเหรอ นอกจากมีป้าออพาเพลินเพลินแล้วก็ยังมีเซรั่มละอออีกเหรอค่ะ โอเคนะคะ เรามาออกกำลังกายกันเลย
วันนี้เอาแค่คำว่าฉันรักเธอมากที่สุด และก็ให้เธอมีสุขภาพดี แค่นี้เราก็จบแล้วหนึ่งวัน ออกกำลังกายแค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าออจะเขียนตลอดยาวเลยว่าฉันรักเธอมากที่สุดนะฉันรักเธอมากที่สุดร่างกายจ๋านี่เราไม่เอาร่างกายจ๋ากลัวจะมากไปนะคะ
ฉันรักเธอมากที่สุดนะป้าออจะเขียนคำนี้แหละค่ะว่าฉันรักเธอมากที่สุดโดยใช้ตรงนี้เป็นตัวกำหนดนะคะและก็เขียนกลางอากาศเดี๋ยวป้าออก็จะยืนเขียนนะคะจะยืนเขียนแล้วเพื่อนๆก็ลองจินตนาการว่าถ้าเพื่อนๆจะเขียนเองเนี่ยเพื่อนๆจะเขียนว่าอะไรถ้าเราจะเขียนก็ต้องเขียนในเชิงบวกถูกไหมคะแล้วมันก็จะเกิดพลังกับตัวเราเองค่ะวันนี้ป้าออจะเขียนว่าฉันรักเธอมากที่สุดดูต่อไปนะคะ
ป้าออไม่ได้ใส่รองเท้ากีฬานะคะ ก็เสียเวลาก็เลยเอาแบบนี้ค่ะป้าออก็จะใช้เท้าเปล่านะคะ <laughs> วันนี้ป้าออจะเขียนว่าฉันรักเธอมากที่สุด ค่ะฉันรักเธอ เสร็จแล้วค่ะฉันรักเธอ มากที่สุดอ้าวแถมอีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ นอ สระอะ สระอะ จะว่า จ๊ะจอจาน ชึก จ๊ะ สระอะ สระอะ ฉันรักเธอที่สุด มากที่สุดนะจ๊ะ จบแล้ว
สวัสดีนะคะป้าออขอลาก่อน